โอเคนะครับ กับสวัสดีผู้สุดหล่อที่เข้ามาในคลิปนี้กันด้วย คลิปนี้จะไม่มีการใส่เพลง หรือใส่ก็หลังตอนจบจากการพากย์ แล้วก็อันนี้นะทุกคน โอ้ยเหี้ยหล่น โทษ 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 ก็เดี๋ยวนะครับ วันนี้เราจะมา react skibidi Toilet ตอนที่ 79 part 1 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะทุกคน หน้าออนไลน์ อ๋อ พอเอาวิวเราเป็นสปีกเกอร์แมนหรือเปล่า ผมแปลอังกฤษไม่ออก ผมจะสรุปเท่าที่ผมเข้าใจ รูปปั้นพี่คิริโตะ อะไรอ่ะ ต้องแปลภาษาเหรอ ใช่ เยี่ยม ลองออกไหม อ๋อ อ่ะ <laughs> ปั่นด้วย อะไร ยิงแม่งทิ้งเลย กูจิ๊ก บาย อุ้ยเหี้ย พวกแกจะโดนของที่แกสร้างขึ้นมาเอง โอ้โห โอ้ TV Woman เฮ้ย พี่ข้างหลัง พี่ข้างหลัง ว้าว เอาแล้ว ฉีด ปืนฉีดน้ำ โอ้ย อานุภาพ แรงใช่ย่อย มึงออกมาทำไม มึงกลับไป อารมณ์นี้ เฮ้ย หลบหน่อยสิ ชาร์จพลังงานต่อดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้นะทุกคน เฮ้ย ฐานแจ้งเตือนแล้วทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ เราต้องการเวลามากกว่านี้ ช่างหัวแม่งมันแล้ว จัดการพวกแม่งเลย เกิดอะไรขึ้น เอาละครับจังหวะนี้เฮ้ย เฮ้ย เบอร์เซอร์เกอร์ ไอ้ แตก โอ้ เยี่ยม nice เยี่ยม นี่ขนาดว่าผนึกกำลังแล้วนะทุกคนยังเอาพวกแอสโตไม่อยู่เลยนะครับทุกคน โอ้มาเฟียเหรอ โอ้ แจ็คสัน เฮ้ย ไมเคิลแจ็คสัน เดินเดิน แต่มึงไปอัปเกรดอะไรใหญ่ขนาดนี้วะ เนี่ยร่างกายเทียมเปล่าวะพวกนี้สุดยอดจากร่างเล็กไปร่างใหญ่ได้ เดี๋ยวเราจะถ่วงเวลาให้เอง โอ้เฮียแม่มา กระสุนพวกนี้ไม่ได้ไปทำอะไรได้เร็ว ไททันเอา แตกเลย แตกก็เฮียแล้วมึงโอ้โห ยังกับแม่นาง แม่นางเวทมนต์ แกมันโง่ แต่ตามตึกอะไร ยิ้มด้วย พันวาบอย่างนี้ เพื่ออะไรพี่ใหญ่เออทุยพี่สาวมา โปรดให้อภัยข้าด้วย งั้นแสดงว่า ไททันทีวีแมนสามารถ ยังมีสติอยู่ใช่ไหม แต่เขาพูดเมื่อกี้แสดงว่ามีสติอยู่แต่เขาควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ แล้วเมื่อกี้มันก็มีบาเรียมาด้วย รู้ไหมทุกคนผมพูดเร็วอะไร เอาแล้วเงี้ยวตรงไปตรงเลยไปเลย โอ้โหกลางกระบาลโอ้โหโลแตก รถถังรถถังมาดิ ยิงต่อยิงต่อปิ้ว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  เรียบร้อยลง เอาแล้วหน้าตาดูเกรงขามมากเว้ย เอาแล้วยิง ฉีด โอ้โห ตุ่ม สะท้อนกับกูกัน จบแล้วชีวิตนี้ บอกได้คำเดียว เรียบร้อยพังเรียบร้อย ลาก่อยนะครับหุ่นยนต์ประวิตรผม เฮียด็อกเตอร์ไคเนอร์ กูเหลือจะเหลือเชื่อมึงรอดได้ยังไง สิ้นหวัง แต่ถ้าทุกคนมองย้อนกลับมานะครับ เดี๋ยวจบกันแล้วค่อยคุยกันดีกว่า โอ้แต่ท่านทีวีแมนโศกเศร้าเสียใจ เก็บความน่าสงสารแก จักรวาลนี้ไม่มีใครต้องการคนน่าสงสารนอกจากพลังโอ้เหี้ยมึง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  ถามครับ ตลกเหรอ เฮ้ย มึงไม่ถอยมึงจะสู้ต่อแล้วมึงจะสู้ไหวเหรอ กลับกลับเว้ยกลับเว้ยอย่าสู้ถอยถอย ให้ Camerawoman ฟังฉันก่อนให้ถอยได้ไหม ทำเพื่อคีตัวอย่างเดียวเลย เอาแล้วครับจังหวะนี้จอพ่อมาแล้วครับ ลาก่อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห เละเป็นโจ Camera Offline ลาก่อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย มีใครจะมาช่วยไหมเอ่ย ไม่น่าจะมีแล้วทุกคน โอเคเรามาพูดถึงรายละเอียดหลักกันมั่งดีกว่า ก็คือต้องเอาตั้งแต่เริ่มต้น ตรงเนี้ย เขามีการสื่อสารกัน เขาได้สร้างอุปกรณ์สื่อสารระหว่างสองเขาขึ้นมางั้นแสดงว่าพวก Speakerman กับ Cameraman นี่ไม่ได้สื่อสารกันโดยที่แบบ ทำพ่วงกันมาตลอดเลยสื่อสารด้วยการท่าทาง แล้วเขาเพิ่งใช้เครื่องแปลภาษาระหว่างลำโพงกับหัวกล้องได้ เดี๋ยว เราก็สามารถแปล ภาษา Skibidi ได้นะ นี่แม่งโคตรกวน ตรงนี้ฮาสุดนะทุกคน ตามเครื่องแปลภาษาแล้วแม่งก็ดึงออก อารมณ์บอกกูจิกูขอแหละไปแหละบ้ายโชคดี อ่ะตรงนี้ ร้านทีวีแมนเขาอารมณ์แบบเอ้ยช่วยมาได้ก็บุญแค่ไหนแล้ว อะไรประมาณนี้ก็โวยโวยโวย อารมณ์โวยอ่ะเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรของเขาเขาก็บ่นไป ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เหมือนเครื่องเนี่ยไอ้เครื่องเวเนี่ยตรวจจับของไอ้พวกแอสโซได้ ก็เลยยิงจี้เข้าไป พวกแอสโตรนี่น่าสงสัยนะทุกคนแบบเทคโนโลยีมันเยอะก็จริงแต่ผมสงสัยว่าแบบ พวกคาเมล่าก็พอรู้ได้อยู่ในบางกรณีแต่ ผมว่าไม่ได้ว่ะ ต้องพึ่งพาไททัน อัปเกรดเทคโนโลยีแบบต่ำๆสู้ได้แค่โนโม่อย่างนี้มันก็พวกลาดขึ้นไปหรือไดแอนขึ้นไปนี่มันไม่แดกครับ ตรงนี้ข้ามผ่านไปผมยัง คิดแล้วเก็บอีก ตรงนี้แหละแม่งเท่สุด ชาร์จพลังงานมา ที่ ผมจะเรียกว่าที่ข้างรักหรือไม่ก็เบาสุดเขาใส่ชุดสีน้ำตาลคือ อย่างนี้ก่อนไล่ตั้งแต่ทำลายที่ทุกคน57ทุกคนจำได้ใช่ไหมว่า แบบ เขาโดนลากหล่นทับลงมาแล้วเขาก็นอนแอ้งแม้งเหมือนเรื่องทีวีมูแมนไอ้เจ้าหมอเนี่ยไปเรื่องช่วยคิริโตะที่เป็นอยู่รูปปั้น ก็ทำให้พี่แกหายไปเลยยาวๆและหลังจาก57 part ที่2เสร็จแกก็โผล่อีกทีตอนที่74ในพวกลังตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็โดน TV Man warp กลับบ้านนะครับ ก็อัปเกรดได้ประมาณนี้74อ่ะไม่นับ74แล้วกัน75 76 77 78ประมาณ3 EP ได้ก็ถือว่าโอเคในระยะเกือบ1ปีนะที่หายไป ระยะเวลาของตอนน่ะมันจะแบบ ไม่ได้จะ ไม่ก็คือเวลาระยะของตอนอ่ะมันนานก็ไม่ได้นานมากแต่เวลาการ ระยะเวลาการทำอ่ะมันนานเพราะมันมีคุณภาพทุกคนลองไปย้อนดู50แล้วมาเทียบกับตอนที่74หรือตอนที่78 79เนี่ยมันจะมีความที่แบบ แบบ สวยขึ้นเนี่ย ก็หลังจากว่าเนาะเขาได้มีการพูดเห็นอันนี้ผมไม่รู้ว่าข่าวจริงไหมว่าหลังจาก50ไปแล้วเขาจะทำให้ episode มีคุณภาพซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะทุกคน ตรงไหนอีก ตรงนี้ก็ไม่ขึ้นอันนี้ไปแล้ว โอ้ แต่อาทิตย์ทำงาน2คน โอ้ ก็มีอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่กันบ้านไปชีวิต เปิดมา คนเล่าออนไลน์ ผู้ชม ก็ตอนนี้เนี่ย พวกไอ้นี่รู้ตำแหน่งกันหมดแล้ว เหลือแต่ฐาน Speaker แล้วป้าทุกคน นี่ตรงนี้เราก็จะเห็น TV Woman กับทีวีธรรมดายืนคุยกันอยู่เรื่องเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้ ส่วนเจ้าหมอนี่พิการ นี่พูดถึงพี่คิริโตะ พี่คนนี้ หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะมั่ง เบอร์เซอร์เกอร์ ตรงระยะเวลาเนี่ยทุกคน เขาจะถ่วงเวลาแล้วก็แบบ ให้พวกพันธมิตร ก็คือการซื้อเวลานั่นแหละ ผมอธิบายงงๆหน่อยนะ เอาเป็นว่าผมสรุปคร่าวๆให้ พวกทีวีต้องการเวลา พวก Speaker ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าตอนนี้จะเป็นการพึ่งพาได้ไหม แต่พอเอาวิวผมรับประกันได้ว่าเขาเป็น Speaker เขาจะไม่ตายในแสงทีวีพวก TV Man แน่นอน ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไอ้นี่หรือไม่แต่ผมว่าผม ไอ้พวก Point of View Speaker ไม่ตาย แต่กล้องอาจจะดับนะทุกคน part 2ผมฟันธงสัก ได้กาวสักประมาณ 30% ว่า Point of View เป็น Speaker Man ตอนหน้าผมคิดว่าคนที่จะมาช่วย ไม่พี่แดงก็จีแมน สองคนนี้แหละจะมาช่วย ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้เพียง ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องนี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปละสุดหล่อ